สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้อันมีรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่น มาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆที่น่ารักของทุกคนได้รับชมกันนะครับเพื่อสำหรับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ พี่ๆท่านใดมีแผนที่จะออกรถเก๋งใช้งานไว้สักคันหนึ่งอยากออกรถใช้งานเป็นคันแรกหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนจากตัวรถเก่ามาเป็นตัวรถใหม่อันมีคันนี้มาแนะนำครับในรุ่นของ Segment A หรือว่าส่วนของผู้แบบรถใน Eco Car นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนิ่มๆนุ่มๆเดี๋ยวบอกเลยว่าจบภายในคันเดียวแน่นอนนะครับเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Mazda 2 1.3 High Connect นะครับ Mazda 2 เนี่ยตัวปี 2018 สีดำคันนี้นะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจออันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ด้วยนะครับ Mazda เนี่ยเป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งนะฮะคันนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นซีดานมันจะมีทั้งที่เป็นแฮชแบ็กและก็เป็นซีดาน10ประตูแบบนี้กับอีก2แบบก็คือที่เป็นเบนซินและก็ดีเซลนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยคนจะนิยมเบนซินกันเยอะมากกว่าเพราะว่าดีเซล อาจจะอยู่ในกลุ่มของคนที่เล่นตัวที่เป็นเครื่องดีเซลเท่านั้นอันนี้แปลกอยู่เหมือนกันนะฮะทำไมเขาถึงแยกออกมาเป็น2แบบแบบนี้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีดีเซลเพราะนั้นเอาเบนซินก่อนเป็นหลักถ้าเกิดมีดีเซลเข้ามาแล้วเราค่อยมาทำเป็นตัวคลิปวิดีโอคอนเทนต์เปรียบเทียบให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยใน segment Eco Car เนี่ยอันนี้อันชอบมากเลยนะไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับคู่หน้านะครับแล้วก็ Daytime Running Light ไม่น่าเชื่อนะฮะนี่คือตัวรองท็อปที่ใส่ออปชั่นมาให้เยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัดหมอกมีมาให้นะฮะตัวสำหรับคันนี้เนี่ยจะปีเป็นตัวชุดแต่งที่เขาติดออกมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกแบบ S Sporty นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับแต่นี้เนี่ยคือมันมีติดกับตัวรถมาอยู่แล้วอันว่าเขาน่าจะมาติดจากศูนย์ออกมาเลยนะครับลองดูในส่วนตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรเนี่ย Mazda เป็นอีกหนึ่งตัวเครื่องนะฮะที่มีข้อครหากันเยอะมากนะครับว่าทำไมอยู่ใน Segment A และกินน้ำมันโคตรเยอะเลย อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าในเรื่องตัวการปรับเปลี่ยนโหมดมันมีมาให้เล่น มันมีมาให้เลือกเร่งระหว่างแซงในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตหรือว่าอะไรประมาณนี้ คราวนี้เนี่ย ตัวเกียร์ละเกียร์ออโต้ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ CVT มันจะเป็นแบบนี้ครับ การรวมของตัวเกียร์ Mazda เนี่ย มันจะเอาข้อดีของเกียร์ CVT มาใส่ไว้ แล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นคลัตช์นะฮะที่มันเป็นตัว Dual Clutch นะครับ นี่แหละ แต่ถ้าเกิดเราลองดูในส่วนของจริง ๆ แล้ว มันก็คือเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด แต่ในส่วนของการที่เขามีการโฆษณา มันคือการรวมข้อดีๆ มาใส่ไว้ในเครื่องของ Mazda แบบนี้นะฮะ เป็นตัวเครื่อง 1.3 ลิตรนะฮะ 4 สูบเรียง Skyactiv นะครับ ตัวเครื่องเดิมครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับ ตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะคันนงคันหน้าแก้มข้างนะครับ อะไรต่างๆ แบบนี้เดิมๆหมดทุกจุดครับอันรับประกันได้เลยว่าคันนี้เป็นอีกคันนึงที่น่าใช้มาก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยถ้าอ่านได้ติดตามหรือว่าดูในส่วนของโซเชียลมีเดียมาเนี่ย Mazda 2 ตัวโฉมล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลนะฮะว่าเป็นการออกแบบตัวรถที่สวยที่สุด ตรงนี้แหละครับถือว่าสำคัญนะฮะดีไซน์สำหรับตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ ยุคใหม่สมัยใหม่ ดีไซน์กับตัวรถแบบนี้กับออปชั่นที่ใส่มากับตัวรองท็อปแบบนี้ อันนี้ถือว่าอันยกนิ้วให้สวยมากนะครับเรามาดูด้านข้างกันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้นะฮะแม็กเนี่ยจะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะฮะตัวยางนี่เป็นปี 2018 นะครับ 185 65 R15 นะครับก็จะเป็นตัวสีเทาดำนี่สวยนะฮะเป็นตัวดิชหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วโป่งๆอะไรออกมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นการดีไซน์ที่มันลงตัวกับตัวรถอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองถึงความแตกต่างเนี่ยมันจะเกินกับคำว่าที่เป็น Segment A หรือว่าตัวรถ Eco Car แล้วนะฮะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดถามว่ามันกินน้ำมันไหมมันมีการกินน้ำมันอยู่แล้วครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอะไรตัวเครื่องที่มันเป็นแบบ4สูบนะครับคราวนี้เนี่ยส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็สำหรับกันศาสตร์มีให้นะฮะมือเปิดฝั่งด้านคนขับนะครับก็จะมีเป็นตัว Smart Entry นะฮะหรือว่าเป็นตัวปุ่มกดโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะฮะตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับมีการตัดด้วยเส้นสีแดงสวยลงตัวนะครับจริงๆเนี่ยถามว่าใส่แม็กแต่งได้ไหมใส่ได้นะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันหน้าร้านอีกทีดีกว่าเพราะว่าอะไรโดยเบื้องต้นเนี่ยอันอยากจะบอกว่าเอาให้รถเราได้เป็นเจ้าของตัวรถคันนี้ก่อนถ้าเกิดมันอนุมัติแล้วอะไรมันก็ทำได้หมดอะไรมันก็ทำได้ง่ายถูกต้องไหมครับในส่วนของตัวภายในเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง body ค่อนข้างที่จะยาวนะเป็นซีดานก็จริงแต่ body ค่อนข้างที่จะยาวนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดที่มันไม่ใช่เป็นตัวแฮชแบ็กมันติดปัญหาแล้วฮะก็คือในส่วนของตัวด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายตรงนี้ก็มีเอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail นะฮะหรือว่าเป็นแบบสั้นหรือว่าตูดเป็ดนี่แหละนะฮะโลโก้ครบนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดโอ้โหอันนี้ถือว่าเยอะนะเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวปกติเนี่ยมันจะมีแค่ 2 จุดนะครับแล้วก็ตัว diffuser หลังตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวชุดแต่งนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะเพราะนั้นเนี่ยรอบคันอยู่แล้วสำหรับคันนี้เนี่ยส่วนของไฟเบรกรุ่น3เนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวกล้องมองหลังไว้ให้นะโอ้โหอันนี้ถือว่าดีเลยนะฮะครบถ้วนในเรื่องของตัว safety นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่หัดขับใช่ไหมครับสมมุติว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสักคนนึงเพิ่งอยากจะออกรถขับไว้ไปทำงานในบริษัทของเราเองสมมุติว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล่องในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการมองด้านหลังเซ็นเซอร์พร้อมกล้องมองหลังมีให้อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะตอบโจทย์มากๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ทั้งในตัวเมืองนอกตัวเมืองสบายๆเลยฮะออกต่างจังหวัดก็สุดๆแล้วนะครับเหยียบได้เล่นได้นะฮะแล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยถือว่าถ้าเกิด เราต้องการออกรถสักคันหนึ่งนะฮะเราอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวรูปลักษณ์ที่มันดูสวยขึ้นแล้วก็ body ที่มันรองรับกันในส่วนของสไตล์การใช้งานของเราเองแนะนำเป็นตัว Mazda นะครับคราวนี้เราไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของตัว Mazda ที่เป็นซีดานคันนี้เนี่ยอันอยากให้พี่ๆได้ลองสังเกตในส่วนของตัวด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับตัวด้านในเนี่ยนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคราวนี้เนี่ยมันมีข้อคำถามแบบนี้ครับว่าทำไมในส่วนของตัวพื้นที่เบาะตอนหลังถึงได้แคบนะฮะในเรื่องตัวการดีไซน์ลองดูนะฮะตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดถามอันว่าแคบไหมมันก็แคบจริงแต่ว่าไม่ใช่แคบแบบน่าเกลียดอะไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องตัวการโดยสารเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยอันคนตัวใหญ่นะสูงเกือบ180นะฮะอันคนตัวใหญ่นะครับเพราะนั้นเนี่ยดูในเรื่องตัวการนั่งถ้าเกิดอันจะนั่งเอียดแบบนี้แน่นอนนะในส่วนตัวเข่าเนี่ยคือติดเลยแต่ถ้าเกิดคนขับมันก็สามารถปรับเลื่อนระดับไปได้อีกนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าแคบไหมแคบสำหรับคนตัวใหญ่แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดให้นึกดูแล้วนะฮะว่าโดยสารได้ไหมมันโดยสารได้ มันโดยสารได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นในเรื่องตัวองค์แอร์อะไรทุกอย่างแบบนี้แอร์มาสด้าเนี่ยแรงมากนะ ไม่มีตัวแอร์ตอนหลังไม่มีพวกแบบอย่างงู้นอย่างนี้มีแค่แอร์ปรับตอนหน้าอย่างเดียวแต่ว่าในส่วนตัวระบบปรับอากาศเนี่ยตอนนี้คืออันกำลังสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะฮะแอร์ส่งมาถึงด้านหลังตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับเพราะนั้นเนี่ย2คน3คนเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่มันโดยสารได้ครับมันไม่ได้แคบจนแบบว่าน่ากงน่าเกลียดจนเกินไปเพราะว่าเราก็ต้องดูในส่วนของตัวรถด้วยที่มันเป็นซีดานมันไม่ใช่แบบ SUV มันไม่ใช่แบบ PPV เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวการใช้งานตรงนี้ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้ว นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นครอบครัวใหญ่อันไม่แนะนำ Mazda อันไม่แนะนำ Mazda นะฮะถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่เพราะว่าพื้นที่แค่นี้มันไม่พอในการโดยสารอยู่แล้วแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นแบบขับใช้งานครอบครัวพ่อแม่ลูกนะฮะแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นั่งเนี่ยอันนี้สบายเลยนะครับนิ่มนะนุ่มด้วยนะฮะนั่งได้สบายนะครับแล้วก็ส่งตัวเบาะตอนหลังตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะครับเดี๋ยวในส่วนของตัวเบาะตอนหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะฮะแต่ว่ามันต้องไปดึงในส่วนของตัวใต้ฝาท้ายอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะฮะก็จะเป็นแบบ60 ต่อ 40 เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวตอนหลังนะฮะแล้วก็ที่วางของกระจุกจิกทั่วไปจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะฮะนี่สวยมากสปอร์ตนะฮะใส่ในเรื่องตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เชิงแบบว่าอวยว่ารถมันดีที่สุดหรือว่าอะไรแบบนี้หรอกนะครับแต่อยากให้เห็นถึงในเรื่องตัวความแตกต่างว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ๆที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้เป็นคนเสรีระเท่ากับแบบอันแบบนี้เราจะมานั่งเบาะแบบนี้ได้ไหมเราจะมานั่งตรงนี้ได้หรือเปล่ามันจะนั่งสบายหรือเปล่ามันจะนั่งสะดวกหรือเปล่าเผื่อสำหรับบางคนอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจตรงนี้ก็ดูแบบที่อันรีวิวให้แบบนี้แบบคร่าวๆก่อนได้แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่างวันไหนก็ค่อยเข้ามาดูตัวรถตัวจริงที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับเราเข้ามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านคอนโซลหน้านะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้อย่างที่อันบอกฮะนี่คือตัวที่เป็นรถเก๋งอีกแบรนด์หนึ่งที่ออปชั่นให้มาเยอะมากนะครับ ตัวจอกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบทัชสกรีนนะฮะ มีบลูทูธนะครับมีเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ถามว่าไอตัว Navi เนี่ย สามารถเล่นได้ไหมสามารถเล่นได้นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยHigh Connect High Plus ถ้าเกิดเป็นตัว High Plus เนี่ยมันจะมี Navigator หรือว่าเป็นตัว SD card ติดตั้งให้ในตัวเลยแต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นตัว High Connect แบบนี้เนี่ยมันมีตัวแอปพลิเคชันของ Navigator หรือว่าแผนที่ไว้ให้แต่คราวนี้เนี่ยมันต้องไปซื้อตัว SD card เพิ่มเติมจากศูนย์ของ Mazda อันไม่ทราบนะครับว่าราคาเท่าไหร่ตัว SD card ของ Mazda เนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เป็นตัว SD card มันก็จะบอกว่าในเรื่องของตัวระบบการนำทางจะกลายเป็นเข็มทิศแทนนะฮะเ W N E อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ตรงนี้คุณลูกค้าก็มาดูตรงนี้เพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่มี Navigator มาให้เนี่ยถามว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการใช้งานไหมไม่เลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้อะไรครับ คนเอาตัวที่แปะมือถือมาติดและดูในโทรศัพท์ก็ได้ บางคนถนัดดูในสมาร์ทโฟนมากกว่าที่จะมาดูของตัวรถแบบนี้ซะอีก ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลการใช้งานไม่มีก็ช่างมันไปไรครับ มันไม่ใช่ ปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างทำให้รถมันขับไม่ดีไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น touch screen นะฮะจอแบบนี้อันนี้ถือว่าดีมากเลย แปลกดีและก็มันดูสวยนะครับอันชอบนะ แล้วก็ส่วนสำหรับตัวแอร์ฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวแอร์ดีไซน์ใหม่นะครับ จะคล้ายๆกับตัว กระสวยไอพ่นของเครื่องบินนะฮะคล้ายๆกับพวกแบบเบนซ์อะไรแบบนี้นะฮะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็วัสดุของด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับตัวหนังนะฮะแล้วก็มีการเย็บระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับสับตัวแอร์ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับ auto นะแต่มัน auto ที่เป็นแบบ manual นะฮะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแบบนี้แหละนะฮะแต่มันจะมีคำว่า auto มาให้นะครับก็แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ CD จะเสียบอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะฮะที่เสียบ USB แล้วก็ AUX ช่องเสียบไฟหรือว่าตัว power outlet นะฮะจะอยู่ด้านล่างตรงนี้หมดเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราถัดมาที่ตัวเกียร์ต่อแล้วนะฮะสำหรับตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถ change เล่นแบบ manual ได้ก็จะเป็นแบบ6 speed นะครับคราวนี้เนี่ยอันขออนุญาตสักนิดนึงนะฮะเมื่อกี้อันลืมให้ดูตัวกล้องมองหลัง มันจะขึ้นตรงจอกลางตรงนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะในเรื่องของตัวมุมนะฮะหรือว่าวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยนะฮะอันนี้คุณลูกค้าลองดูดิครับ เนี่ยนะฮะความคมชัดอะไรพวกนี้สามารถปรับเล่นได้เลยนะแต่ถามว่ามันจะเท่ากับพวกแบบ 1080 Full HD อะไรแบบนี้ไหมใกล้เคียงแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยมันเข้าใจง่ายนะฮะเราดูแล้วมันเข้าใจง่ายมันไม่ได้สับสนมันไม่ได้ดูยากเราดูแล้วมันเข้าใจง่ายเลยแหละแล้วพอมันจะมีเป็นตัวเส้นลายแสดงแจ้งเตือนนะฮะเหลืองนะครับห้ามเกินแดงนะเกินแดงนี่ไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ standard อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเส้นลายเนี่ยมันไม่ได้หมุนตามพวงมาลัยเป็นตัวเส้นลายตรงๆเฉยๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยตัวด้านหลังเมื่อกี้ที่เราดูไปเนี่ยมันจะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดเพราะนั้นเนี่ยด้านซ้ายด้านขวานะฮะยังไงก็ทั่วถึงกันอยู่แล้วนะครับตรงนี้คือมันสบายๆเลยแหละถ้าเกิดเป็นคนมือใหม่หัดขับนะยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะฮะหรือว่าไม่ค่อยอาจจะชินอะไรมากแบบนี้เนี่ยตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ตรงฐานเกียร์มันจะมีอีกตัวปุ่มหนึ่ง มันจะเป็นตัวปุ่มสปอร์ตนะฮะถ้าเกิดตัวปุ่มสปอร์ตตรงนี้เนี่ยในเรื่องของตัวโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแบบนี้ครับ โหมดพอเวลาที่เราจะเร่งแซงนะฮะสมมุติว่ารถมันติดๆเนี่ยเราอยากจะเร่งแซงไปด้านข้างเนี่ยอันนี้เนี่ยช่วยได้ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันมีกำลังเพิ่มเยอะขึ้นมามากขึ้นหรือว่าในส่วนของตัวรอบที่มันเยอะขึ้นนะฮะโดยที่เราไม่ต้องรอรอบนานนะครับแล้วก็สำหรับตัว ฐานตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะฮะเกี่ยวกับตัวจอตรงนี้แหละนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเราเรียกกันอีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกกันว่าเมาส์นะฮะเมาส์ Mazda นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะฮะเผื่อบางคนไม่อยากจะเอื้อมมือไปแตะเป็นตัวจอ touch screen ตรงนี้เราก็ปรับตรงเมาส์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวปุ่มนะฮะ พวกแบบ media ปุ่ม home navi นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเมนูตัวโปรดแล้วก็ตัวปุ่มกดกลับนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะฮะแปลกตาดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอันว่าถ้าเกิดตัวรถที่มันเป็นแปลกๆแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ต้องการแล้วก็ที่จับตามองว่ามันใช้งานดีไหมตัวเครื่องดีไหมในหลายๆองค์ประกอบนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่ มัลติมีเดียทั้งหมดเลยนะฮะกดรับโทรศัพท์กดวางโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงก็ควบคุมตรงพวงมาลัยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสำหรับฝั่งขวามือ Cruise Control นะฮะควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นแบบตัวธรรมดานะฮะไม่ใช่ Adaptive Cruise ก็จะเป็นแบบตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะฮะแล้วก็ตัวจอ MID นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวอุณหภูมิเลขไมล์นะฮะแล้วก็ตัวเลขที่มันเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็จะแสดงตรงตัวเรือนไมล์ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็แสดงตำแหน่งของตัวเกียร์คันนี้รถปี 18 นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 65,000 โลนะฮะ 65,000 โลเนี่ยบอกแบบสดๆเรียวๆเลยนะสำหรับคันนี้จริงๆเนี่ยรถมันมีเข้ามานานแล้วแหละนะครับแต่ว่าอันไม่ค่อยได้มาเต็มที่นะฮะหรือว่ามารีวิวสำหรับตัว Mazda แบบนี้มากเท่าไหร่แต่สำหรับในช่วงของประมาณสิ้นปีแบบนี้เนี่ยอันเชื่อว่ามีอีกพี่ๆหลายๆท่านที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็อย่างฮะก็คือตัวจอเล็กตรงนี้ ต้องมาอยู่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะฮะถึงจะเห็นเป็นตัวเลขมันอยู่ด้านในตรงนี้นะฮะมันเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะฮะ ต้องมาอยู่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะฮะถึงจะเห็นเป็นตัวเลขที่อยู่ในจอตรงนี้นะฮะอันนี้เนี่ยอันเรียกว่า อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะจำไม่ได้นะมันติดอยู่ที่ปากนะครับแต่ จำเป็นไหม จริงๆหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าอะไรมันบดบังวิสัยทัศน์ของการมองนะฮะจริงๆเนี่ยเราก็สามารถปรับลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปแบบนี้เนี่ยมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคนตัวสูงนะฮะแต่ถ้าเกิดคนตัวเตี้ยก็ต้องปรับเบาะขึ้นหน่อยนึงถ้าเกิดไม่ชอบมองในส่วนของตัวจอตรงนี้นะครับนี่ก็ถือว่ามันใส่รายละเอียดมาให้นะถือว่าถ้าเกิดเราดูในทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยอะไรที่มันใส่ให้ได้กับตัว Mazda 2เนี่ยคือมันใส่ให้หมดไม่มีคำว่ากักอยู่แล้วนะครับเป็นตัวกุญแจรีโมทนะฮะจะมีเป็น Engine Start อยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว Central Lock ให้มองข้างแล้วพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเบาะนะฮะโหถ้าเกิด Mazda นี่ใส่เบาะให้มาเป็นแบบไฟฟ้านี่มีว้าวเลยนะฮะ Accord Civic พวกนี้มีว้าวเลยนะฮะถ้าเกิด Mazda ใส่มาเป็นเบาะไฟฟ้าให้นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวพวกแบบในรุ่นของ Segment A อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะแล้วก็จะมีการตัดด้วยกำมะหยี่ตรงกลางเบาะแบบนี้นะครับสวยเลยนะ ทำความสะอาดได้ง่ายดูแลรักษาได้ง่ายนะครับก็สำหรับในส่วนของตัวพื้นที่ก็จะมีด้านหลังอย่างเดียวที่อาจจะดูแล้วว่ามันแคบไปหน่อยสำหรับคนที่เป็นไสระตัวใหญ่แต่สำหรับด้านหน้าตรงนี้ก็นั่งได้สบายเลยโดยสารได้ตามปกติ standard ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถและก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัวรถที่อันยกมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆที่น่ารักของอันได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าชอบหรือว่าดูเป็นตัว Mazda 2 แบบนี้ไว้อยู่แล้วเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมก่อนได้นะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่คุณลูกค้าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถเป็นเจ้าของ Mazda คันนี้ได้อยู่ที่ว่าจะมาคุยรายละเอียดในเรื่องตัวการออกรถกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะฮะสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 419,000 บาท อันย้ำนะครับ 419,000 บาทรถปี 2018 นะฮะอย่างที่บอกฮะทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะครับแต่ถ้าเกิดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับอันอยากจะนำเสนอในส่วนของตัวโปรเสริมที่มารองรับสำหรับพี่ๆทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเกิดออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าครับออก 2564 ผ่อน 2565 หรือถ้าเกิดพูดแบบง่ายๆเลยฮะ Mazda 2 คันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถภายในเดือนนี้ขับฟรี 90 วัน 3 เดือนเต็มๆฮะที่เราไม่ต้องผ่อนเพราะนั้นบอกแล้วว่าคุ้มแน่นอนนะฮะไว้ในช่วงกลับบ้านของเทศกาลในวันหยุดยาวใกล้จะสิ้นปีแล้วด้วยถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวลาไปกับ Mazda 2 คันนี้แหละนะครับใครชอบใครถูกใจมาคุยกัน ก่อนนะครับและถ้าเกิดในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถที่ตรงไหนยังไม่เข้าใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมถามมันได้เดี๋ยวลงมาแนะนำให้เดี๋ยวอันคุยแนะนำให้นะครับก็จะประมาณนี้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ